แตกคอจริงไหม พริม พริมาตอบแรงแตกคอพราวฟ้าการัญชิดาเลิกเป็นเพื่อนกันแล้วจริงไหม หลังคนสงสัยไม่มาร่วมงานแต่งงาน หลังนางเอกสาวพริม พริมาเข้าพิธีแต่งงานกับแฟนหนุ่มอย่างชื่นมื่น โดยมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงไปร่วมแสดงความยินดีอย่างคับคั่งแต่ก็มีอีกด้านที่ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมพราวฟ้าการัญชิดาหนึ่งในกลุ่มเพื่อนของสาวพริมไม่มาร่วมงานทั้งงานสละโสดและงานแต่งงานด้วย เพราะตอนงานแต่งของพราวฟ้ากับเสี่ยโบ๊ทสาวพริมก็ไปร่วมงานด้วย งานนี้ก็มีทั้งชาวเน็ตและแฟนคลับบางรายคาดเดากันไปต่างๆ นานาพราวฟ้าอาจจะติดงาน หรือไม่สะดวกมาเพราะกำลังตั้งท้องบางรายก็มองว่า ทั้งคู่จะทะเลาะกันและเลิกเป็นเพื่อนกันไปแล้ว เพราะก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยมีภาพความสนิทสนมออกมาให้เห็นเหมือนก่อนจนเกิดเป็นข้อถกเถียงไม่น้อย ล่าสุด 22 กุมภาพันธ์ 2567 สาวพริมก็ออกมาตอบเรื่องนี้ด้วยตัวเองแบบจบทุกข้อสงสัยว่า เพราะไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วค่ะ และเมื่อถามว่ามีโอกาสกลับมาเป็นเพื่อนกันไหม สาวพริมก็บอกว่า ไม่มีค่ะ เพราะตั้งแต่มีเรื่องมาเขาทำให้คนเข้าใจพริมผิดตลอด และไม่เคยออกมาปกป้องเลยทั้ง หาที่ปากบอกว่ารักเพื่อนรักจริง ๆ เขาไม่ทำกันแบบนี้หรอกค่ะ งานนี้ยังมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์อีกว่า ไม่เพียงแค่นั้น งานแต่งพราวเอาดอกไม้ให้คุณแล้วงานแต่งคุณให้ใครหรอคะ ซึ่งคำตอบของสาวพริมก็ทำเอาแฟนๆช็อกหลังเจ้าตัวเผยว่า มานอเป็นบุญคุณเหรอคะต้องแยกแยะด้วยนะคะว่าปัจจุบันสถานการณ์มันเป็นยังไงแล้ว ก็อย่าพูดเหมือนรู้เรื่องทุกอย่างเพียงเพราะฟังความอยู่ข้างเดียว ต่อมาพราวฟ้าก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์สตอรี่ถึงเรื่องดังกล่าวว่า พี่ๆที่ถามไถ่ถึงพราวในช่องทางต่างๆ คงได้คำตอบที่ชัดเจนนะคะอย่าหาถามให้ใจเจ็บอีกเลย10 กว่าปีที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่พราวรักเหมือนคนในครอบครัวจริงๆ ไม่เคยคิดว่าจะกลายเป็นแบบนี้อะไรที่เปลี่ยนไปหาคำตอบไม่ได้เหมือนกันค่ะ ต่อจากนี้คงต้องยอมรับว่า เราไม่สามารถกลับมาเป็นเพื่อนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขอย่างที่เราเคยฝันกันเอาไว้อีกแล้ว แต่ไม่ว่ายังไงทุกทางเดินที่เลือกไปขอให้สวยงามเสมอนะกาลเวลาพิสูจน์คน ซึ่งก็มีแฟนๆเข้าไปให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก